นักศึกษาชาวอินเดียหนึ่งท่าน และชาวเนปาลหนึ่งท่าน ซึ่งกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ได้มาเยี่ยมชมวัดพระธรรมกาย หลังจากที่ได้รู้จักวัดผ่านทางโซเชียลเน็ตเวิร์ก เมื่อมีวันหยุดจากการเรียนจึงได้โอกาสมาเยี่ยมชมวัดด้วยตนเอง และต่างรู้สึกมีความสุข ความปิติใจอย่างไม่มีประมาณ โดยทั้งสองท่านเล่าว่า ประทับใจพระพุทธศาสนาและวิชาธรรมกายมาก เมื่อได้มานั่งสมาธิและกราบพระประธานที่โบสถ์ และเมื่อได้มาเยี่ยมชมวิหารคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ ขนนกยูง และมหาวิหารพระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร ยิ่งทำให้ปลื้มปิติใจในวิชาธรรมกาย ที่ท่านได้อุทิศชีวิตเพื่อเผยแผ่ให้ชาวโลกได้รับรู้ นอกจากนี้ทั้งสองท่านยังได้ชื่นชมบรรยากาศในวัดว่า เป็นสถานที่ที่มหัศจรรย์มากๆ สะอาด สงบ เป็นระเบียบ และเหมาะสมอย่างยิ่งต่อการปฏิบัติธรรม แม้ตนจะนับถือศาสนาฮินดู แต่ก็รู้สึกผูกพันกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาก และถือว่าตนเองเป็นครอบครัวศากยมุนี ทั้งยังได้กล่าวด้วยความจริงใจว่า ในอนาคตหวังว่าจะได้มานับถือพระพุทธศาสนาอย่างเต็มที่ และยังตั้งใจว่าจะกลับมาฝึกสมาธิที่วัดพระธรรมกาย ทุกครั้งที่มีวันหยุดเรียน พร้อมกับยืนยันความตั้งใจที่จะมาเป็นอาสาสมัครของวัดด้วย และก่อนกลับทั้งสองท่านได้กล่าวขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง ต่อการต้อนรับที่อบอุ่น และเป็นกันเองจากเจ้าหน้าที่ทุกท่าน ที่ทำให้การเยี่ยมชมครั้งนี้มีคุณค่าและมีความหมายมากยิ่งขึ้นค่ะ